ค่ะ อุ่นแล้ว
อันนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหนครับพี่พลอย
เอายังเหรอ
อันนี้เราหาซื้อได้ที่ไหนครับพี่พลอยครับ
หาซื้อได้ที่ ซี พี Fresh Mart ค่ะ แล้วก็ ใช่
หยิบได้เลยหยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลย หยิบได้เลย
ชิ้นใหญ่เนาะพี่พลอย
มันหอมมากเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรพิเศษค่ะ
ชิ้นใหญ่ด้วยเนาะ
หมักเครื่องเทศ New Orleans เอาเวลาน้องๆลงมาโพสต์ มองกล้องที่มีขาตั้งนะคะ <laughs> กล้องเยอะมาก
โอเคเริ่มครับ
อร่อยลืมปีกนะคะ เราต้องสะบัดปีกทิ้งค่ะ สวยมากเลย
น้องบิวมากกว่าเราอีกอะพี่พลอย
เย้ ใช่
น้องน่ารักมากเลยอะ
น่ารักที่สุดเลยชอบจริงๆ เพื่อนๆหิวแหละเอาจริงๆมันหอมมากเลยใช่ไหมคะ
เพื่อนๆบอกเอามาแบ่งด้วยนะ ของอร่อยนะครับ
เพราะว่าเครื่องเทศเนี่ยหมักพิเศษ พอมันอยู่ในอพอเราหมักไว้เครื่องหมักของ ซี พี ก็จะมีเครื่องหมักพิเศษเหมือนกันนะคะทำให้เครื่องเทศเนี่ยเข้าเนื้อได้เยอะมากนะคะ แล้วก็เครื่องเทศก็จะแทรกเข้าไปในเนื้อ ก็ทำให้ยิ่งนุ่มหอมเลย
เหลือ ยี่สิบ วินะครับ
เนี่ยดูสิน้องเขาโพสท่าน่ารักมาก พอพูดแล้วพี่พลอยก็จะเคลิ้มตามไปด้วยเลย
ใช่ ตอนแรกเราเป็นห่วงเขานะพี่พลอย
นะคะ
ตอนนี้เราไม่ห่วงแล้ว
ใช่เรามั่นใจน้องเก่งมากเลยค่ะ
น้องแบบ เก่งมาก
So chicken rib is a special cut of from C P F. So it's come from the
สามสอง
back part of the chicken.
หนึ่งหมดเวลาครับ
The uniqueness is that it's super sweet and soft
ขอบคุณมาก ๆ ครับ Time's up.
with special um, texture.